ไม่หยุดก็ผมไม่หยุดนะผมจะเปิดหนักกว่านี้อีกนะ เดี๋ยวทีนี้จะคดีมาเพียบนะพี่เต้บอกไว้ก่อน แต่พี่เต้จะโดนหนักกว่านี้นะที่พี่เต้บอกว่าไอ้112พี่เต้แก้ต่างได้ตลอดเนี่ยคราวนี้แก้ต่างไม่ได้นะบอกไว้ก่อน หัวขาดแน่ อ่ะทุกคน วันนี้ประเด็นทางพี่เต้หมด พี่เต้อยากจะตอบโต้มาเดี๋ยวผมจะตอบโต้กลับ2 เท่า นะพี่เต้ ตอบโต้ครั้งหนึ่งผมจะตอบโต้2 ครั้งนะแต่พี่เต้ไลฟ์สดอาละวาดไปแบบพาดพิงถึงผู้ใหญ่เนี่ย หยุดนะ ไม่หยุดก็ผมไม่หยุดนะผมจะเปิดหนักกว่านี้อีกนะ เดี๋ยวทีนี้จะคดีมาเพียบนะพี่เต้บอกไว้ก่อน แต่พี่เต้จะโดนหนักกว่านี้นะที่พี่เต้บอกว่าไอ้112พี่เต้แก้ต่างได้ตลอดเนี่ยคราวนี้แก้ต่างไม่ได้นะบอกไว้ก่อน หัวขาดแน่
เขาบอกว่าห้ามพูดชื่อแอปอื่นด้วย
โอ้โทษที
ใช่เหรออันนี้แซววะเนี่ยหยอกวะเนี่ย
อันนี้จริงเหรอห้ามพูดแอปอื่นนะห้ามพูดชื่อแอปอื่นนะ โอ้ตายละ อะไรวะเนี่ย TikTok อะไรหนักหนาวะ คือ ต้องเรียกชื่อเรื่องต้องเรียกสี ฟ้าน้ำเงิน
ต้องแอปฟ้า
แอปฟ้า โอ้ตายละข้าวหลามแอปฟ้าอะไรนะ
ข้าวหลามคือ ข้าวหลาม อ๋อข้าวหลาม
ข้าวหลามก็คือนั่นแหละคุณดูเขาเข้าใจข้าวหลามคืออะไร
ต้องพูดบ้านฟ้า
บ้านฟ้า แล้วเอกันหนึ่งอะ
หืม
ไอยูอะไรนะ UT อะไรนะ โอ้ต้องตั้งชื่ออีก เครียดเลยกู เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะพรุ่งนี้ผมจะ เปิดประเด็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ผมก็จะเปิดประเด็นให้ที่แบบ ทุกคนสะใจ เปิดประเด็น ไม่ได้จะเปิดประเด็นนะจะเปิดให้ทุกคนพรุ่งนี้ผมจะมาไลฟ์เดี๋ยวผมเนี่ย จะเปิด คลิปเสียงที่มีคนอัดไว้ไม่ใช่ผมนะมีคนอัดไว้ใน Clubhouse ตอนที่ตัวแจ็คคุยกับพี่หนุ่มกรรชัยอยู่ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเมื่อ3 ปีที่แล้วนะตัวแจ็คกับพี่อัจฉริยะเนี่ย ก็ไม่เข้าใจกัน ไม่แบบมีคนมา เป่าหูพี่อัด ก็หลังจากนั้นอ่ะ ก็ตอนเวลาคุยกับพี่หมอเนี่ยก็คุยกับพี่อัดพี่อัดก็คือเข้าใจเราก็ตัวผมอ่ะก็อายุน้อยกว่าอาจจะพูดอะไรแรงกว่าผมก็เลยขอโทษพี่อัดพี่อัดก็แบบ ก็ขอโทษกับพี่อัดก็แบบเข้าใจก็จบกันจบกันไปจบกันไปก็คือ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดคลิปที่คุยกับพี่หนุ่มใน Clubhouse ที่มีคุณอาจได้ อันนั้นไม่ใช่เป็นความลับ เพราะว่าวันนั้นที่เราคุยกันใน Clubhouse คุณก็เข้ามาฟังเกือบประมาณ 15,000 ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 อันนี้เปิดได้ แต่ว่าให้พรุ่งนี้ฟังกันดีกว่า นะ แต่ว่าทุกคนก็ <coughs> What time เหรอ
ไลฟ์กี่โมงพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมง เดี๋ยวผมจะลง story ให้ก่อนเวลาว่าจะเวลาไลฟ์กี่โมง เดี๋ยวผมจะลง story ให้นะ แต่ปกติทุกคนอยากจะให้ไลฟ์กี่โมง อยากจะให้ทุกคนมีเวลาว่าง ไม่อยากจะไลฟ์ในเวลาที่คนทำงานอยู่
เออลองถามชาวเน็ตสิว่ากี่โมงถึงจะ
กี่โมงถึงจะทุกคนว่างครับ
เลิศสุดเลย ชาวเน็ตบอกให้พูดว่าฉันรัก TikTok
ฉันรัก TikTok โอ้ตอแหลไม่เป็น
ชาวเน็ตบอกเวลานี้ประมาณ6 โมงเช้าประมาณ6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งก็คือ6 โมงเช้ากับ ประมาณ6-7 โมงเช้าของเรา <laughs> อยู่ไหวปะ
หกอ๋อโอเคโอเค ตามนั้นได้เลย เดี๋ยวจัดให้ นอนดึกอยู่แล้วไง
ไม่ดึกแล้วเช้าแล้ว
นอนเช้า โอเค ตามนั้นเลยครับผม โอเค ขอบคุณมากสำหรับ คนที่เข้ามาฟังมากมาย คนที่เข้ามาดู แล้วคนที่เข้ามาฟัง ผมหวังว่าสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังวันนี้ ผมหวังว่าทุกคนได้ประโยชน์เนาะ ทุกคนได้แบบ ประโยชน์ ไม่มากกันไหมครับ ก่อนที่ไป สวัสดีสองหัวใจกันไปดีกว่า อย่างเนี้ย เอา
เอ้ยตาย เจ้าแบบ
โอเค น่ารัก โอเคนะครับทุกคนไปนอนก่อน สวัสดีครับ ดูแลตัวเองด้วยทุกคน อย่าอินกับคดีมาก หาอะไรกินด้วยนะ
หาอะไรกินด้วยนะ
ไปละ เจอกันพรุ่งนี้